โย สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ที่มีคนถามมาใน inbox ของผมเยอะมากตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่ลงคลิปเจ้า Grimgerde หนึ่งต่อหนึ่งร้อยไปนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับ Turn Mister Turntable L นะครับ ยี่ห้อ Mister Hobby นะครับว่า ผมไปซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ก็หลายคนสนใจเพราะว่ามันสวยใช่ปะล่ะ ก็คือมันเอาไว้วางพวกโมเดลกับ กันพลาแล้วก็ ดิโอรามาอะไรก็ได้อะที่มันเอาไว้ตั้งโชว์อะคือมันโชว์ได้หมดแหละนะครับ คือเจ้าตัวเนี้ย มีคนซื้อมาฝากผมจากญี่ปุ่น คือผมเคยบอกเพื่อนผมคนนี้ไปว่าเออกูทำคลิปรีวิวกันพลาอยู่ว่ะเออคือแล้วตอนเนี้ยมันอยากได้ตัวที่มันหมุนหมุนสำหรับตั้งโชว์มาก เพราะว่า เวลาผมจะรีวิวกันพลาเนี่ยผมต้องมานั่งหมุนกันพลาให้รอบๆเนี่ยมันมันไม่ค่อย work ไงคือมันไม่ smooth ก็เลยอยากได้ไอ้ที่มันเป็นเป็นเป็นฐานตั้งอะไรก็ได้ที่มันสามารถหมุนได้ซะหน่อยนะครับ แล้วพอดีเอ่อ ก็มีคนซื้อมาฝากผมนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้หน้าตาก็จะประมาณเนี้ยนะครับ Mister Turntable L นะครับ ขนาดวงรอบมันก็คือประมาณ สิบเก้าเซนยี่สิบเซนนะครับ ก็สามารถวางกันพลาในระดับ Master Grade จริงๆ Perfect Grade ก็น่าจะได้ด้วยนะ เอ่อแล้วก็พวกโมเดลต่างๆ อะไรก็ประมาณนั้นคืออยู่ไม่เกิน ยี่สิบ เซนก็ได้หมดนะครับ แล้วมันก็ใส่ถ่าน เอ เอ สามก้อนนะครับ มันก็จะปรับระดับได้ว่าจะหมุนช้าหมุนเร็ว แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หมุนเร็วอะไรมากมายนะครับ มันก็หมุนแบบ พอให้เราเห็น detail ของ กันพลาหรือว่าของที่เราโชว์ได้ก็เท่านั้นนะครับ ส่วนราคาเนี่ย ผมผมเพื่อนผมบอกว่ามันไม่รู้จริงๆนะครับ มันลืมไปแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เข้าไป search ดูใน Google แล้ว มันก็มีเว็บขายอยู่นะครับ search คำว่านี้เลย Mister Turntable L นะครับ ก็เป็นเว็บ Hobby Link Japan ขายอยู่ สองพัน เยนนะครับ ก็เห็นมันขีดลดราคาเหลือ หนึ่งพันหกร้อย เยนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง เอ่อไปสั่งซื้อดูแล้วกันนะครับ แต่ในเมืองไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีร้านไหนเอาเข้ามาขายหรือเปล่านะ แต่ว่าของร้านผมไม่มี <laughs> ก็ลองดูในในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ ก็ลองสอบถามร้านของเล่น อาจจะมีหลายๆร้านที่เขานำเข้ามาขายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในไทยเนี่ยเขาขายอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็โอเค ก็หวังว่าจะช่วยตอบคำถามกับหลายๆคนที่สนใจนะ เพราะว่ามันเป็นตัวโชว์ที่สวยดีสวยมากด้วย มันเป็นพื้นกระจกนะครับ ในเมืองไทยก็มันจะมีแต่แบบตัวเล็กๆ ผมเคยไปเดินดูแถวคลองถม มันจะมีแต่แบบพวก ไอ้ที่โชว์นาฬิกากับจิวเวลรี่เล็กๆ ซึ่ง มันดูแบบไม่ work อ่ะ เออ อันนึงต้อง สามสี่ร้อยนะครับ แต่อันเนี้ย สวย แล้วก็ถ้าถ้าราคามัน สองพัน เยนจริงๆ ผมก็คิดว่ามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนหายสงสัยกับเรื่องเจ้า Mister Turntable L ได้นะครับ ก็อ่ะลองไปหาซื้อดูแล้วกัน แจ่มครับบอกได้เลย